อัยการสูงสุดแถลงคดีตู้ห่าวเข้าข่ายฟอกเงินนะครับออกหมายจับเพิ่มอีก15คนเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดชงามเหลือ สถานีประชาชนไทย PBS มาเล่าให้ฟังเนี่ย การดำเนินคดีกับนายชัยนัท หรือว่าตู้ห่าวกับพวก นายกุลธนิต มงคลสวัสดิ์ซึ่งเป็นอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนพร้อมด้วยนายโกศลวัฒน์ อินทุจันยงนะครับซึ่งเป็นรองอธิบดีอัยการสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย แก่ประชาชนนะครับแล้วก็ในฐานะรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด ร่วมกันแถลงความคืบหน้าพบว่าขณะนี้นะครับคดีของนายตู้ห่าวเนี่ย มีพยานหลักฐานชัดเจนแล้วนะครับว่าเข้าข่ายกระทำความผิดฐานฟอกเงินนะครับโดยจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม ในเรือนจำภายใน 1-2 วันนี้ ในส่วนการตามยึดทรัพย์สินนั้นก็เป็นความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ซึ่งเป็นมูลฐานในข้อหาฟอกเงินได้มีการแจ้งไปยังคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สิน ของปปส.ครับจะแยกส่วนต่างหากจากคดีอาญาเนี่ย เป็นขั้นตอนหนึ่งที่จะมีการยื่นขอให้ศาลยึดทรัพย์สินที่อยู่อำนาจของปปส.ส่วนอัยการเนี่ยในฐานะของพนักงานสอบสวนอาจจะมีการประสานข้อมูลเข้ามาในสำนวนได้ หากเมื่อมีการแจ้งฟอกเงินแล้ว ในขณะนี้คือว่าไม่ต้องมีการประสานปปง.สามารถแจ้งข้อหาได้เลยนะ ด้านนายโกศลวัฒน์บอกว่าสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดก็ มีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการสอบสวนปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันระหว่างพนักงานสอบสวน และพนักงานอัยการนะครับในทุกขั้นตอนเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวน แล้วก็ให้ปฏิบัติงานโดยที่ไม่มีวันหยุดเพื่อให้สำนวนการสอบสวนเสร็จนะ ในกรอบเวลา จากผู้ต้องหากลุ่มเดิมที่ถูกจับกุมแล้วอีกจำนวน15หมายนะครับแล้วก็จับกุมตามหมายจับได้อีก10คน ได้มีการสอบสวนแจ้งข้อหาผู้ต้องหาในแต่ละฐานความผิดนะ ขณะนี้คือว่าได้ขอศาลออกหมายจับเพิ่มเติมแล้ว15คนซึ่งเป็นพยานหลักฐานที่ชัดเจนครับ แล้วก็ยังมีการสอบสวนขยายผลโดยผู้ต้องหาชุด15คนที่ขอศาลออกหมายจับเนี่ย ล่าสุดนะครับแต่ละคนความผิดก็จะแตกต่างกันออกไปครับแบ่งเป็น2กลุ่มคือ1กลุ่มฟอกเงินอย่างเดียว2คือกลุ่มสมคบกันฟอกเงิน สมคบกันทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและองค์กรความผิดข้ามชาติ สำหรับภรรยานายตู้ห่าวขณะนี้ถูกตั้งข้อหาเฉพาะเรื่องฟอกเงินแต่ว่าการสอบสวนยังไม่หยุดนะฮะ ถ้าภายหลังเนี่ยพบว่ามีส่วนร่วมกับยาเสพติดหรือว่าองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติก็สามารถ แจ้งข้อหาเพิ่มเติม ในคดีนี้นะครับมีกรอบทำงานว่าจะสรุปสำนวนอัยการสูงสุด ว่าจะมีการส่ง เมื่อใดก่อนที่จะมีการครบฝากขังครั้งที่6ซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดก็จะครบกำหนดในวันที่8มกราคม2566นะครับตอนนี้ ก็รวบรวมพยานหลักฐานมาได้100ปากแล้ว ส่วนจะขึ้นสู่ศาลเมื่อไหร่ต้องมีการพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ